สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นสรุปอัปเดตของแพท 1.2 นะครับ ที่ทาง Official เขาได้ปล่อยมา โดยแพท 1.2 จะอัปเดตในวันที่ 23 เดือนธันวานี้นะครับ ก็เดี๋ยวที่เราจะลงเนื้อหากันมาดู trailer กันก่อนนะครับ
Do you know the story of Durin and this mountain? Snow gathers atop this mountain and never melts, which is a most curious phenomenon. In fact, I believe that the very sword in your hand has Durin's remains in it. As such, who could I find to help me if not you? Into position! Prepare for battle!
Getting a little cold?
Genius. But I don't think I'm any genius. Moment of birth!
My job is to honor my contract with Rex Lapis. All hail! It's so nice to de-stress.
I made a new discovery while sketching nearby. There's an area up ahead that's quite remarkable. The truth of this world. What could it be? Was the two of us meeting really a good thing?
มาเริ่มที่รายละเอียดส่วนแรกนะครับ ก็คือตัวละครที่จะเข้ามาใหม่ ก็จะมีตัวของ Albedo นะครับ จะเป็น 5 ดาวธาตุหิน ใช้ดาบเล็ก ซึ่งจะออกแนวเป็นตัว Support Damage ก็คือสกิล E ของ Albedo จะเป็นการสร้างพื้นวงกลมว่างขึ้นมา ซึ่งศัตรูที่โดน damage ในพื้นวงกลมนี้นะครับ จะโดน damage เพิ่มเติมโดยคำนวณจากค่าพลังของ Albedo นะครับ ก็คือเราแค่วางวงเอาไว้ จากนั้นเราสลับตัวละครอื่นมาโจมตีก็ได้ แล้วก็ถ้าเราไปยืนตรงดอกไม้ที่อยู่ตรงกลางของวงกลม ตัวดอกไม้ก็จะเลื่อนขึ้นเป็นเหมือนลิฟต์นะครับ ก็เอาไว้สามารถยืนข้างบนแล้วก็กระโดดโจมตีลงมาก็ได้ แล้วก็ถ้าไม่ตายจะเป็นการโจมตีธาตุหินเป็นวงกว้างนะครับ ตัวต่อมาก็คือตัวของ Ganyu จะเป็น 5 ดาวเหมือนกันธาตุน้ำแข็งใช้ธนูนะครับผม หลักๆแล้วก็จะเป็นตัว damage นะความสามารถที่เด่นๆเลยก็คือเรื่องของการชาร์จยิงก็คือสามารถชาร์จได้ 2 ขั้นนะครับซึ่งถ้าเราชาร์จถึงขั้นที่2เนี่ยมันจะมี damage ที่เป็นธาตุน้ำแข็งเป็นหมู่เลยนะครับ แล้วก็ skill E จะเป็นการวางตัวดอกบัวซึ่งก็คล้ายๆกับตุ๊กตาของแอมเบอร์นะก็คือล่อเป้าศัตรูนะครับแล้วก็พอหมดเวลาหรือถ้าเกิดว่ามันแตกเนี่ย ก็จะทำ damage น้ำแข็ง ส่วนถ้าไม่ตายก็จะเป็นการทำ damage ธาตุน้ำแข็งใส่ศัตรูที่อยู่ในพื้นของวง skill นะครับก็หลักๆก็จะเป็นตัว damage แต่ว่าก็อาจจะเอามาใช้ support โดยใช้ไม้ตายได้ด้วยนะครับผม สำหรับในเรื่องของตัวละครทั้ง2ตัวก็จะเข้ามาพร้อมกับตู้นะครับก็ของ Albedo จะมาวันที่ 23 เดือน 12 นะเนื้อเรื่องก็จะมาพร้อมกันเลย ส่วนของ Ganyu ก็คาดว่าจะมาประมาณวันที่ 13 มกรานะครับก็เนื้อเรื่องน่าจะมาพร้อมตู้เหมือนกัน แล้วก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของโรซาเลียที่โผล่มาใน trailer นะครับแต่ว่า ยังไม่มีรายละเอียดว่าจะเป็นกี่ดาวแล้วก็จะมาในตู้นี้หรือเปล่า แล้วก็ตัวละคร4ดาวที่จะมาในตู้ของ ทั้ง Ganyu แล้วก็ Albedo เนี่ย ยังไม่มีข้อมูลหลุดออกมานะครับ เนื้อหาส่วนที่2ก็คือแผนที่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็คือ Dragon Spire ซึ่งจะอยู่ด้านล่างของมอนสเตดถือเป็นส่วนหนึ่งของเมืองมอนสเตดนะครับจะเป็นภูเขาน้ำแข็ง แต่ว่านอกจากส่วนภูเขาด้านบนเนี่ยมันก็จะมีด้านล่างที่เป็นถ้ำเป็นอุโมงค์ต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถึงแผนที่มันอาจจะดูไม่ใหญ่มากแต่ว่าด้วยความที่มันมีหลายชั้นให้สำรวจเนี่ย เวลาสำรวจจริงๆก็น่าจะใช้เวลานานอยู่ แล้วก็มีระบบใหม่ก็คือระบบความหนาวให้สังเกตที่ด้านบนของหลอดเลือดนะครับจะมีเป็นหลอดอยู่ ก็คือถ้าเกิดว่าหลอดนี้มันเต็มนะครับความหนาวมันเต็มเนี่ยตัวละครของเราก็จะโดน damage ต่อเนื่องเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ การใช้ item อะไรบางอย่างในสถานะแบบนี้จะใช้ไม่ได้ แล้วก็ถ้าเราไปแบบตกน้ำอะไรแบบนี้นะครับก็จะทำให้ค่าความหนาวเนี่ยเพิ่มเร็วขึ้น แต่แน่นอนว่าตัวเกมก็มีวิธีการลดความหนาวก็คือจุดที่เป็นธาตุไฟอะไรต่างๆนะครับสามารถมาลดความหนาวได้ แล้วก็ monster ใหม่ซึ่งจะมีทั้งหมด4ตัวที่โผล่มาใน trailer นะก็คือตัว ยักษ์ธาตุน้ำแข็งตัวฟาตุย mage น้ำแข็ง ตัว mage ของคิวชูธาตุน้ำแข็งนะครับแล้วก็ลูนการ์ด น่าจะเป็นธาตุหินนะซึ่งยิงเลเซอร์ด้วยนะครับตัวนี้คือน่าจะโหดมากน่าสู้มากนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นต้นไม้สีแดง ซึ่งมันจะคล้ายๆกับ เสาเทพนะ ก็คือเราสามารถเก็บไอเทมที่มีอยู่ในโซน Dragonspine เนี่ย เอามาสักการะเพื่อเพิ่มระดับเลเวลของต้นไม้ได้ แล้วก็ที่เลเวล 4 เราจะได้เป็นขวด ธาตุไฟนะ น่าจะเป็นไอเทมที่เอาไว้ลด ค่าความหนาวได้ แล้วก็ที่เลเวล 10 จะได้เป็นบูปินเอาไว้ craft อาวุธเวทได้นะครับ แล้วก็มีปีกอันใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับต้นไม้สีแดง ส่วนที่ 3 ก็คือส่วนของอาวุธใหม่ ซึ่งจะมี 4 อันนะครับ อันแรกก็คือดาบเล็ก ซึ่งจะเป็นดาบที่ได้จากอีเวนต์ จะมีค่าพลังรองเป็นในส่วนของการฟื้นพลังงาน แล้วก็ความสามารถก็คือทำให้ skill E นะครับ damage แรงขึ้น แล้วก็มีโอกาสติด critical มากขึ้น อันนี้คือจากที่หลุดมานะ อีก 3 อันที่เหลือจะเป็นอาวุธ craft ซึ่งจะมีความสามารถเหมือนกันเลยก็คือเวลาที่โจมตีศัตรูนะครับ โจมตีปกติหรือชาร์จโจมตี จะมีโอกาสที่จะสร้างเป็น ก้อนน้ำแข็งตกใส่ศัตรูทำเป็น damage หมู่นะครับ แล้วก็ถ้าศัตรูติดสถานะธาตุน้ำแข็งอยู่เนี่ย damage จากก้อนน้ำแข็งก็จะแรงขึ้น มี cooldown 10 วินะครับ อันนี้คือจากที่หลุดมาสำหรับส่วนหอกเนี่ยจะได้เป็นในส่วนของค่าพลังรองเป็นโบนัสกายภาพ ของเวทจะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของดาบใหญ่จะเป็นโจมตีกายภาพนะครับ ในส่วนของก้อนน้ำแข็งที่มันจะตกลงมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะทำ damage เป็นกายภาพหรือน้ำแข็ง ถ้าเกิดว่าเป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ย คือเราสามารถเอาไว้ใช้ combo ธาตุได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นธาตุน้ำแข็งจริงคือจะน่าสนใจมาก เดี๋ยวถ้าอาวุธมาแล้วก็ ค่อยมาดูกันเพิ่มเติม ส่วนที่ 4 ก็คือส่วนของ Artifact ใหม่นะครับ จะมี 2 เซตมาพร้อมกับ dungeon ใหม่ ข้างบนก็คือจะเป็นธาตุน้ำแข็ง ซึ่งความสามารถ 2 ชิ้นก็คือ ได้โบนัส ธาตุน้ำแข็ง 15% แล้วก็ถ้าใส่ 4 ชิ้น จะได้ความสามารถก็คือเวลาโจมตีศัตรูที่ติดธาตุน้ำแข็งอยู่ จะมีโอกาสติด critical เพิ่มขึ้น 20% แล้วก็ถ้าศัตรูติดสถานะแช่แข็งก็คือน้ำบวกแช่แข็งนะครับ โอกาส critical จะเพิ่มขึ้นอีก 20% รวมเป็น 40% แล้วก็เซตข้างล่างเป็นเซตธาตุน้ำ ถ้าใส่ 2 ชิ้นก็คือได้โบนัส damage ธาตุน้ำ 15% ถ้าใส่ 4 ชิ้นก็คือเมื่อกด skill E จะได้ buff เพิ่มความแรงของการโจมตีปกติ แล้วก็ชาร์จโจมตีขึ้น 30% เป็นเวลา 15 วินะครับ เซตธาตุน้ำนี่คือเหมือนออกแบบมาเพื่อชายโดยเฉพาะเลย ส่วนที่ 5 ก็คืออีเวนต์นะครับ อีเวนต์แรกก็คือ The Shock Prince and the Dragon เป็นอีเวนต์ใหญ่ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 ส่วน ก็คือเราจะได้ดาบมาแน่นอน แล้วก็เมื่อเราทำ challenge ของแต่ละส่วนได้เนี่ย ตัวของดาบก็จะได้ขัดเกลาด้วยนะครับ ขัดเกลา จนถึงระดับ 5 ได้เลยนะ เพราะว่ามีทั้งหมด 4 ส่วน แล้วก็มีของรางวัลต่างๆ โดยเฉพาะที่สำคัญเลยก็คือตัวมงกุฎนะครับ ซึ่งสามารถเอาไว้เลื่อนขั้นพรสวรรค์ของตัวละครทุกตัวเลย ขึ้นเลเวล 10 ได้นะครับผม จากนั้นก็จะมีกิจกรรมย่อยอีก 3 อันนะครับ อันแรกก็คือกิจกรรมสู้กับบอสลูกบาศก์ ที่อัปเกรดขึ้นก็คือเราสามารถเลือกระดับความยาก ในการสู้กับบอสได้นะครับ เลือกระดับความยากแล้วก็เงื่อนไข ยิ่งเราเลือกให้มันยากเนี่ย เราก็จะยิ่งได้ของรางวัลเยอะนะครับ ส่วนตัวผมชอบอันนี้มากเลย เพราะว่าผม เบื่อการสู้กับบอสพวกนี้มากนะครับ ได้สู้แบบยากๆก็ท้าทายดี แล้วก็ส่วนที่ 2 จะเป็นการล่าสมบัติ ก็คือเราจะได้ตัวของวิญญาณหรือคือตัวซีรีเนี่ย มาช่วยในการหาสมบัติในโซนต่างๆนะครับ แล้วเวลาที่เราหาได้เนี่ยเราก็จะได้แต้มที่เอาไว้แลกของรางวัล ซึ่งเราสามารถแลกตัววิญญาณหรือซีรีนี้ได้ด้วยนะครับ โดยมันจะมี 3 สีให้เลือก เราสามารถเลือกแลกได้แค่อันเดียวเท่านั้น จากนั้นเราก็สามารถเก็บเอาไว้ใช้ได้ถาวร ก็คือเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงที่คอยบินตามเรานะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือกิจกรรมพ่อค้า หัวโฟนะครับ กลับมาอีกแล้วก็คือเราเอาของ ไปมอบให้เพื่อแลกของรางวัลนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่า ของรางวัลที่ผู้เล่นแต่ละคนได้เนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่พอใจของรางวัลในโลกของเราเองเนี่ย เราลองไปแจมโลกเพื่อน แล้วก็ไปดูว่าของรางวัลในโลกเพื่อนเนี่ยจะได้เป็นอะไร แล้วก็แลกในโลกของเพื่อนก็ได้นะครับ ส่วนที่ 6 ส่วนสุดท้ายก็คือระบบที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็อันแรกจะเป็นระบบการตั้งชื่อเล่นให้กับเพื่อน ก็คือเราจะได้รู้ว่าคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วชื่ออะไรนะ เพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนชื่อได้ การสับสนนะครับ แล้วก็ระบบการแชท โดยที่ไม่ต้องไปแจมโลกของเพื่อนนะครับ สามารถแชทได้โดยตรงเลย ส่วนที่ 2 ก็คือระบบการถ่ายรูปที่ตอนนี้เราสามารถที่จะ เลือกท่าทางของตัวละครแล้วก็สีหน้าของตัวละครได้นะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือระบบการเก็บไอเทมในดันเจียนนะครับ จะเป็นการเด้งเข้าตัวทันทีไม่ต้องมาวิ่งเก็บเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกว่าเราจะลุยดันเจียนนั้นซ้ำอีกไหม ก็คือไม่ต้องเสียเวลาออกดันเจียนแล้วก็เข้าใหม่นะครับ ก็ช่วยประหยัดเวลา แล้วก็ช่วยกัน <laughs> คนมีเวนตี้ที่เกียนใช้ลมดูดไอเทมตกข้างล่างได้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเวลาที่เราเลื่อนขั้นตัวละครครั้งที่ 1 3 แล้วก็ 5 ก็คือตอนเลเวล 20 50 แล้วก็ 70 นะครับ เราจะได้เป็นไอเทมที่เอาไว้กด ตู้กาชาถาวรด้วยครั้งละ 1 อัน ก็คือรวมตัวละ 3 รอบ ตัวหนึ่งก็คือได้ไอเทมไว้กดกาชาตู้ถาวร 3 อันนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถดูในส่วนของ ไอเทมที่ต้องการในการเลื่อนขั้น ตัวละครแต่ละขั้นด้วย และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ทาง Official ได้ปล่อยออกมาในไลฟ์นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีเพิ่มเติมอะไรอีก ผมก็จะมาอัปเดตเป็นวิดีโอแยกหรือไม่ก็พูดในไลฟ์นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ย้ำอีกทีนึงว่า patch จะอัปเดตวันที่ 23 ธันวานะครับ ก็เดี๋ยวถ้าตัวละครมาใหม่ยังไง ผมก็จะกดหาแล้วค่อยมาทำไกด์ มาทำรีวิวอีกทีนึงแล้วกัน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ